ท่านไม่เคยหายไปไหน อยู่กับพี่น้อง
นี่จะมาเป็นกำลังหลัก มาเป็นแม่ทัพหลักแม่ทัพหลักนะครับกำลังหลักในการที่จะสร้างนโยบาย
ครับครับครับ อยากจะเรียนกับพี่น้องครับเมื่อกี้ก็เดินพบปะ แต่ว่าวันนี้ เหลือเวลาอีก ผมก็ได้รับการติดต่อจากกับพวกเรามา แล้วก็ตัดสินใจ อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ผมก็เชื่อว่าไม่ต่างจากวันที่ผมเลือกเดินเข้ามาที่พรรคประชาธิปัตย์ ครับปรบมือให้ท่านอดีตรัฐมนตรีอดีตสสพิเชษฐ์พันธุ์วิชาติกุลของพี่น้องครับ
ก็ประชาธิปัตย์ต่อมา มารวมกับชาวกระบี่เรา วันนี้คนประชาธิปัตย์จังหวัดกระบี่ก็กรีดเลือดรวมเลือดสีฟ้ามาถ้าแผ่นดินเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตรงนี้ ผมมองมันกำลัง เห็นคุณชวนภูกาลวน ยืนให้กำลังใจอยู่ คุณชวนสร้างจังหวัดกระบี่มา สามสิบกว่าปีแล้ว จนเราเจริญเติบโตวันนี้ ตลาดที่พี่น้องชายอยู่ข้างหน้านะก็เกิดขึ้นแต่สมัยนั้นนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายหลายคนที่ให้กำลังใจ ผมก็อภัย ที่ไม่ได้ช่วยเดินเยี่ยมนะครับ เพราะว่า ผมป่วย เดินไม่ถนัดเดินไม่รอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เขตหนึ่งนี้ เราได้เบอร์สาม เขตสองกับเขตสี่
เสียงสนับสนุนธนวัฒน์ภูเขาลวนเบอร์สามเลยครับสวัสดีด้วยครับโอ้ครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับชาวชาวประชาธิปัตย์กระบี่สร้างการเมืองที่ดีสร้างการเมืองสุจริตเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านจีไรจีริตจีรังกับอ้อม สวัสดีครับ